ดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในทางช่องชัยปกรณ์ ชาแนล นะครับผมคลิปนี้ก็จะมานำเสนอสาระเกี่ยวกับการซ่อมทีวีนะครับผม ยี่ห้อ ที ซี แอล นะครับผมยี่ห้อ ที ซี แอล ประเภทรุ่นนะครับผมก็จะเป็นรุ่น รุ่นของเขาก็จะเป็น ที ซี แอล นะครับผม รุ่นเขาก็จะ รุ่น สามสิบสอง เอส หกห้า เอ นะครับผม เป็นขนาดจอ สามสิบสอง นิ้วนะครับ นี่เราก็จะมาเสียบปลั๊กดูอาการกันนะครับผมก็เบื้องต้นผมก็ทำการเสียบปลั๊กไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่ามีไฟ แสดงสถานะนะครับผม ติดอยู่ที่ ใต้เครื่องนะครับผมนะ จะเป็นไฟสถานะติดอยู่ ไฟ standby นะครับเสียบปลั๊กเรียบร้อยเราจะมาเปิดดูอาการกันนะครับผมว่า อาการของเขาเป็นอย่างไรนะครับผมผมทำการกด รีโมทนะครับเพื่อทำการเปิดเครื่องนะครับผม จะดูอาการเขาครับ ครับผมก็จะเป็นอาการแบบนี้นะครับ อาการเป็นเส้นมีแสงขาวแล้วก็เป็นเส้นตั้งนะครับผมแนวตั้งนะครับผมก็จะเป็นอาการคล้ายๆกับจอเสียนะครับผม แต่ในกรณีกรณีนี้เราก็ต้อง ทำการ
ประเทศไทย และก็อ่าวไทยครับมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง
วิเคราะห์นะครับผม วิเคราะห์ วัดแรงไฟแล้วก็ เช็คสายแพดูว่า
โดยในพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำห้วยบางบาลตำบลชัยคอนอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬครับ
สายแพเขามีปัญหาไหมสกปรกไหม นะครับผมเขาจอเสียจริงหรือเปล่า เราก็จะมารื้อด้านหลังดูกันนะครับผมนะ
มีมวลน้ำจาก เขาภูสิงห์
หลังจากที่รื้อฝาครอบด้านหลังออกมาก็หน้าตา ภายในหลังเครื่องเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับผม หน้าตาหลังเครื่องเขาจะประมาณนี้ก็จะเป็น ชุดนี้จะเป็นชุดวันบอร์ดนะครับผมจะทำหน้าที่ทุกอย่างนะครับผมเนี่ยจะเป็นฝั่งกาวร้อนนะครับผมฝั่งไฟสามร้อยนะครับผมสามร้อยโวลต์จะเป็นฝั่งกาวร้อนนี่จะเป็นฝั่งกาวเย็นนะครับผมนะ ทีนี้ เราก็จะ มาทำการวัดไฟดูนะครับผม ตัวนี้จะเป็นทำทุกอย่างอยู่ใน บอร์ดเดียวกันนะครับที่เรียกว่า one board นะครับ one board ก็คือทุกอย่างจะรวมอยู่นะครับผม จะจะรวมอยู่ในบอร์ดเดียวกันนะครับผมแต่ก็จะมีบอร์ด T-con แยกออกมาต่างหากนะครับผมบอร์ด T-con นะครับผมจะแยกออกมาต่างหากก็คือบอร์ดนี้นะครับผม บอร์ด T-con คือเป็นบอร์ดที่จะมีไฟ วี จี เอช วี จี แอล นะครับผมที่จะส่ง ไปเข้าจอแล้วก็สัญญาณ ซี เค วี นะครับผมสัญญาณภาพที่ส่ง ผ่านสายแพเข้าไปสู่จอนะครับผมนะก็จะเห็นมีอยู่สองบอร์ดนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเพราะว่าผมมองดูแล้วว่า มัน ไม่น่าจะซ่อมอ่าครับผมแต่เราก็จะมาวัดไฟดูก่อนว่าทำไมเราถึงจะไม่ซ่อม หรือ หรือเราจะซ่อม ซ่อมก็ซ่อมได้นะครับผมคืออาการเนี่ยคือเราต้องเปลี่ยนจอเลยนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนจอเราต้องมาวิเคราะห์มาวัดไฟ มาวัดไฟตรงนี้ก่อนนะครับผมไฟพวกชุดไฟ วี จี เอช วี จี แอล นะครับว่าเขามีไหม ไฟเขาหายไหมเขาช็อตไหมเขาช็อต วี จี เอช กับ วี จี แอล เขาช็อต ถึงกันไหมนะครับผมเพื่อเป็นการวิเคราะห์ว่าอ้าวก่อนที่เราจะ ซื้อจอมาเปลี่ยนหรือสั่งจอมาเปลี่ยนเนี่ย จอมันเสียจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็มาเช็คพวกไฟ วี จี เอช วี จี แอล ดูนะครับผมว่าเขามีอยู่มีมาไหมนะครับผม ถ้าไฟ วี จี เอช ไม่มาหรือ วี จี แอล ไม่มาก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับจออาจจะเป็นระบบไฟ เสียนะครับทีนี้เราก็จะทำการวัดดูก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับผมเนี่ย ตัววงจรรับสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้เขาเป็น รุ่น smart นะครับ Wi-Fi นะครับผมก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นสายกาวที่ผมคีบต่างหากเพราะว่า คีบเอากาวของอ่า วงจร Wi-Fi เขาจะมีกาววิ่งมานี่นะครับผม แล้วก็มา เข้าที่โครงเหล็กเนี่ยครับผม ทีนี้ผมถอดออกมาแล้วกาวจะไม่ถึงผมก็เลยต้องมาคีบสายทำให้เหมือนเหมือนกับปกตินะครับผมเหมือนกับเราประกอบไปแล้วก็จะมาวัดไฟ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนจอเราก็ต้องเช็คไฟตรงไหนก่อนก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามิเตอร์มาเช็คไฟให้ดูนะครับว่า ไฟ วี จี เอช วี จี แอล ที่โผล่เขาจะโผล่มานี่ไหม ครับผมเดี๋ยวพอผมขออนุญาตซูมกล้องให้ดูนะครับผม จุดตำแหน่งไฟ วี จี เอช นะครับเราก็จะไปดูนะครับผมตรงที่เราจะวัดนะครับผมนะ นี่คือตำแหน่งไฟ วี ซี ซี นะครับ จะเห็นตัวภาษาอังกฤษว่า วี ซี ซี นี่ครับผมตำแหน่งเดี๋ยวนะ ไฟ วี ซี ซี คือไฟเลี้ยงเนี่ยนะครับเนี่ยตำแหน่งนี้นะครับผมเนี่ย วี ซี ซี ตำแหน่งปลายปากกาชี้นะครับเนี่ย ตำแหน่งที่เราจะวัดนะครับเขาจะมีจุดให้เราเทสไฟอยู่นะครับผมนะ วี ซี ซี แล้วทีนี้เราก็มาดูพวก วี จี แอล บ้างนะครับผมไหน วี จี แอล อยู่ไหนครับผมเราก็ต้องตามหานี่ครับผมเนี่ย จุดที่เราจะวัดไฟคือ วี จี แอล นะครับตรงจุด ทองทองแดงทองเหลืองเนี่ยครับผมทองแดงเนี่ยที่เขาเป็นวงกลมไว้คือไฟ วี จี แอล ถ้าเราวัดตรงจุดนี้จะต้องได้ไฟเป็นลบนะครับผมก็ประมาณสัก เจ็ดแปด โวลต์หรือตั้งแต่ห้าลบห้าโวลต์ถึงลบแปดโวลต์ประมาณนี้นะครับผมก็รุ่นของเขาก็จะประมาณนี้เลย แรงไฟ วี จี แอล นะครับผม แล้วทีนี้มาดูไฟ วี จี เอช นะครับผม วี จี เอช ตรงไหนเดี๋ยวนะหามาเพราะตัวเล็กมากนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไฟ วี จี เอช นะครับเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยไฟ วี จี เอช แต่ตัว H น่ะมันเป็นมีรูกั้นไว้มันก็เลยกลายเป็นว่าตัว H จะเห็นไม่เต็มนะครับผมเนี่ย ตำแหน่งที่เราจะวัด วี จี เอช นะครับก็ตรงจุดวงกลมนี้แหละครับที่เราจะเทสเบื้องต้นผมก็ทำการเสียบปลั๊กไปแล้วแหละนะครับทีนี้ผมก็จะมาทำการเอามิเตอร์มาวัดไฟให้ท่านผู้ชมดูนะครับ จะวัดไฟตำแหน่ง วี จี แอล วี จี เอช แล้วก็ วี ซี ซี ให้ดูเป็นเบื้องต้นว่าไฟเขามีมาหรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยว เอามิเตอร์มานะครับผม เปิดปุ๊บอ่า ผมนำมิเตอร์มาเปิดนะครับ กาวสายสายดินสายลบเนี่ยนะครับผมสายลบแล้วก็ จิ้มเข้าไปที่กาวโครงเครื่องนะครับผมส่วนสายบวกอ่า แล้วก็เตรียมที่จะ วัดนะครับผมนะวัด ไปที่จุด test นะครับผมนะ เดี๋ยวผมทำการ เสียบปลั๊กก่อนนะครับ ทำการเสียบปลั๊กอ่าแล้วเปิดเสียบปลั๊กไว้แล้วแหละครับผมจะเปิดสวิตช์หน่อย ปึ๊บเข้าไป ครับผม สวิตช์แล้วก็จะมา test แรงไฟดูนะครับผม test แรงไฟดูเพราะว่ามันค่อนข้างเล็กนะครับผมขออยากขยายนะ ขยายขยายบอร์ด T-con จุดตำแหน่งที่เราจะวัดนะครับผมตอนนี้ที่เรายังไม่เปิดอ่า ตอนนี้เป็นไฟ standby อยู่นะครับเพราะว่า ไฟ standby ที่อยู่แผงรับ ตัวรับสัญญาณรีโมทเนี่ยก็ ติดแล้วนะครับผมแต่ลักษณะที่ ตอนเราวัดครั้งแรกเนี่ยเราจะมาวัดไฟ ตรงฟิวส์ดูก่อนนะครับเนี่ยฟิวส์ก็คือตรงนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ย ไปมีเข็มมิเตอร์ผมชี้เนี่ยเราจะวัดดูว่าเขามีไฟหรือเปล่า สามแอมป์นะครับผม อยู่สามแอมป์นะ แล้วการวัดตัวเขาเล็กมากนะครับผมเนี่ย ว่าเขามีไฟสิบสองมาเลี้ยงหรือเปล่า ผมต้องการจิ้มเข็มลงไปแล้วก็ให้ดูที่ มิเตอร์นะครับในขณะนี้ เขาจะยังไม่มีไฟนะครับผมนะเขาจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อยู่นะครับผมนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เลขสองเป็นหลักมิลไม่ต้องไปสนใจครับผมมันยังไม่มีไฟนะครับยังเป็นศูนย์อยู่ ทีนี้ผมก็จะทำการกด on เครื่องแล้วค่อยวัดใหม่นะครับผม ถ้ากด on เครื่องเนี่ยไฟสิบสองโวลต์เขาต้องมีมานะครับ เขาต้องมีมาเลี้ยงบอร์ด T-con นะผมจะทำการกดรีโมท on นะครับผม กดรีโมท on ปึ๊บเข้าไปนะครับผม จะสังเกตว่า หลังจากที่เรา on นะครับผม เราก็จะมาทำการวัดไฟดูใหม่นะครับผมนะ ทำการวัดไฟดูใหม่ โทษทีนะครับผมใช้มือจับกล้องมันค่อนข้างที่จะมือสั่นนะขออภัยด้วยนะครับผมแต่ก็ทำเป็นแนวทางนะครับเพราะว่า มันก็ มือไม่นิ่งนะครับก็ขออภัย จิ้มไปที่ฟิวส์สามแอมป์ตรงนี้นะครับผม ซึ่งจะเป็นไฟสิบสองเข้ามาเลี้ยงบอร์ด T-con นะครับผมแล้วก็ทำเป็นไฟ วี จี เอช วี จี แอล แล้วก็ เป็นไฟที่เข้าไปเลี้ยงจอนะครับผมก็จะได้ไฟนะครับผมได้ไฟอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์ โวลต์แสดงว่า ไฟ ที่ภาคเมนบอร์ดเขาส่งมานะครับผมเขาส่งมาผ่าน มาให้บอร์ด T-con อยู่เป็นแรงไฟปกติก็คือ สิบสอง โวลต์ สิบสองจุดศูนย์ โวลต์นะครับผม นี่เราก็จะมาวัดตำแหน่งนะครับผมตำแหน่ง ตำแหน่ง วี จี แอล นะครับผมตำแหน่ง วี จี แอล ก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับผมชี้ก่อน วี จี แอล นะครับผมมองผ่านกล้องนี่ก็ลำบากอยู่นะครับผม จิ้มเข้าไปนะครับผม เห็นว่า วี จี แอล เขาต้องเป็นไฟลบนะครับจะดูที่มิเตอร์นะครับผม ดูที่มิเตอร์เขาจะได้ไฟอยู่ ลบ เจ็ดจุดเก้า โวลต์ก็แสดงว่ามีไฟ ไฟ วี จี แอล เขามีมานะครับมีอยู่ลบเจ็ดโวลต์นะครับ เจ็ดจุดเก้าเก้า โวลต์นะครับผมนะเกือบแปดโวลต์ก็ถือว่าเป็นไฟปกตินะครับ ทีนี้เราก็จะมาวัด ตำแหน่ง วี จี เอช นะครับผมก็คือตำแหน่งนี้ วี จี เอช ต้องมีเป็นต้องเป็นไฟบวกนะครับจะเป็นไฟบวกประมาณสัก ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดโวลต์นะครับผมจิ้มเข็มลงไปนะครับ วี จี เอช นะครับผมตัว H เนี่ยค่อนข้างจะไม่ชัดเพราะว่า มันมีรูเล็กกั้นกลางระหว่างขีดตัว H อยู่นะครับผมนะ เขาก็จะได้ไฟอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่หก โวลต์นะครับก็คือไฟบวกยี่สิบแปดโวลต์นั่นก็แสดงว่านะครับผมนั่นก็แสดงว่า แสดงว่าระบบภาคจ่ายไฟเขา มีไฟจ่ายมาปกตินะครับผม ต้องวัดไฟ ซี ซี นะครับไฟ ที ซี ไฟ วี จี ซี เนี่ย ตรงนี้นะครับที่ปลายมิเตอร์กำลังจะวัดอยู่จุด test เขาก็จะวัดลงไปนะครับผมไฟ วี จี ซี นะ ปึ๊บอ่าไฟ วี จี ซี ก็คือไฟ สิบสอง โวลต์นั่นแหละครับที่ผ่านที่เข้าที่ส่งมาจากเมนบอร์ดนะครับผม ที่จะมาเลี้ยงผ่านฟิวส์แล้วมาเลี้ยงบอร์ด T-con เนี่ยครับผม ผมจิ้มเข็มลงไปนะครับก็จะได้ไฟอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์เจ็ด โวลต์นะครับซึ่งเป็นไฟที่ ส่งมาจากภาคเมนบอร์ดนะครับผมที่เราจะวัดต่อไปนะครับก็จะเป็นตำแหน่งอ่า อ่าจุด test สัญญาณ ซี เค วี นะครับสัญญาณ ซี เค วี ก็จะอยู่ ตำแหน่งนี้ครับที่เขาเขียนบอกนะครับนะเนี่ยเขาจะเป็นอ่า ซี เค วี หนึ่ง อย่างนี้ครับ ซี เค วี หนึ่ง ตามจุดเนี่ย ก็คือตรงจุดนี้นะครับแล้วก็จะเป็น ซี เค วี สอง เนี่ยนะครับผมนะ แล้วก็ ซี เค วี สาม ก็อยู่ตรงจุดนี้ ก็จะเป็น ซี เค วี สี่ ซี เค วี ห้า ซี เค วี หก นะครับเราก็จะ test ดูนะครับ ก็จุดกลมๆนะครับไอ้ตรงกลมๆเนี่ยคือจุด test นะครับนะ ก็จะเป็นไฟตำแหน่งต่างๆ นี้เราก็จะ test สัญญาณ ซี เค วี นะครับเขาจะมีไฟเลี้ยงประมาณโวลต์กว่าๆนะครับ มือผมค่อนข้างสั่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ทำการจิ้มเข็มลงไปที่ ซี เค วี หนึ่ง นะครับ เป็นสัญญาณคู่สแกนนะครับ เป็น คู่สแกนที่จะเข้าไปแกนสแกนสัญญาณภาพอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ทำการจิ้มเข็มลงไปก็จะดูที่มิเตอร์นะครับนะ จะได้ไฟอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์นะครับเขาจะมีแรงไฟอยู่ประมาณตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งโวลต์ขึ้นไปจนถึง หนึ่งจุดแปด โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับ จะประมาณไม่เกิน หนึ่งจุดแปด โวลต์ถ้าเป็นไฟอ่าสัญญาณ ซี เค วี นะครับผมนะ เนี่ยเราก็จะมา test ตรง จุดต่อไปก็คือตำแหน่ง ตำแหน่งไหนก็ได้ครับผมไม่ต้องจำเป็นต้องตามหมายเลขนะครับเนี่ยก็ ซี เค วี สาม นะครับผมเนี่ย ก็จะเห็นว่าเขามีแรงไฟนะครับ แรงไฟของสัญญาณ ซี เค วี นะครับนะเนี่ยเขาจะมีตั้งแต่หนึ่งโวลต์กว่าๆขึ้นไปจนถึง ประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเป็นไฟสัญญาณ ซี เค วี ก็จะอ่านี่ก็จะเป็น ซี เค วี ห้า นะครับผมนะ สัญญาณ ซี เค วี ห้า แล้วก็วัด test ดูนะครับนะ ก็จะมีไฟหนึ่งโวลต์กว่าๆเราก็จะ test ไปนั่นก็แสดงว่า อ่าระบบไฟระบบสัญญาณ ซี เค วี เนี่ยเขามีมาปกติอยู่นะครับ เนี่ยอย่างจุดเนี้ย ซี เค วี สอง เราก็จะดูนะครับก็จะดูก็จะมีไฟอยู่ หนึ่งจุดสอง โวลต์กว่าๆเป็นสัญญาณ ซี เค วี ซึ่งสแกนภาพนะครับที่เข้าไปอยู่สู่จอนะครับก็จะประมาณนี้ แล้วทีนี้ ก็จุดไฟหลักๆนะถ้าถ้าเราจะ test มันก็สามารถที่เราจะ test เช็คได้นะครับเพราะว่าจะเป็นจุดวงกลมนะครับอย่างไฟ วี เอส เอส เนี่ยเราก็ test ได้นะครับนะเขาทำจุดให้เรา test อยู่ แล้วก็ดูนะครับว่าไฟเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลบหกนะครับเป็นไฟลบเนี่ย ครับ ก็จะสังเกตว่าไฟเขาจะออกมาอยู่นะครับนะ วี จี แอล เราก็ test ไปแล้วนะครับผมนะ เนี่ยอย่างจุดอ่า วี เอ เอ เงี้ยนะครับเขาจะมีแรงไฟออกมา ครับผม เนี่ยเขาก็จะมีแรงไฟออกมา เขาจะมีแรงไฟอยู่สิบห้าโวลต์นะครับแต่ละจุดแต่ละตำแหน่งเนี่ย ครับผม ทุกจุดที่เป็นจุดวงกลมเราสามารถ test ได้นะครับนะตำแหน่งไฟต่างๆถ้าอย่างไฟจุดจุดนี้นะครับเขาเขียนว่า วี ดี เอ็ม วี ซี เอ็ม เนี่ยเราก็ test ได้ครับผมแต่เราไม่จำเป็นต้อง test หมดนะครับแต่นี่ก็คือทำเป็นแนวทางนะครับเนี่ยเขาจะเป็นแรงไฟอยู่ ห้าจุดสี่ ห้าจุดสี่ โวลต์นะครับผมนะ ก็หลักๆเลยที่ test ก็จะเป็นที่เราควร test นะ ว่าระบบไฟเขาปกติเนี่ยเราก็จะ test แค่ว่ามีไฟสิบสองโวลต์ เข้ามาเลี้ยงภาค ทีคอนบอร์ด ทีคอนนะครับ แล้วก็จะมีไฟชุด วี ซี ซี ก็เป็นไฟชุดเดียวกับไฟสิบสองโวลต์ที่เข้ามานะครับนะ แล้วทีนี้หลังจากไฟสิบสองโวลต์พวกอุปกรณ์ที่เขาทำงานนะครับผ่านอุปกรณ์ต่างๆมา เขาก็จะมาทำเป็นไฟ วี จี เอช วี จี เอช ก็คือจุดนี้นะครับ วี จี เอช เนี่ยนะครับก็หลักๆก็จะประมาณนี้ครับผมก็จะ test ไฟสิบสองโวลต์ แล้วก็จะเป็น วี จี แอล นะครับตรงตำแหน่งนี้แล้วก็จะมา test อ่า วี จี เอช นะครับผมไฟตำแหน่งนี้แล้วก็ อ่า test ชุด สัญญาณ ซี เค วี ไฟ ซี เค วี นะครับที่จะเข้าไปเป็นสัญญาณ ภาพเข้าสู่จอก็จะประมาณนี้นะครับผมนะก็เป็นหลักการคร่าวๆนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับผม แนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพื่อเป็นการ แนวทางเบื้องต้นว่าก่อนที่เราจะซื้อจอสั่งจอมาเปลี่ยนเนี่ยเราควรจะเช็คไฟจุดไหนนะครับ